สวัสดีครับ ขอต้อนรับสู่การสนทนาเจาะลึก วันนี้เรามีเอ่อเอกสารเกี่ยวกับพระวินัยปิฎกนะครับ ส่วนที่เรียกว่ามหาวรรคซึ่งเป็นส่วนสำคัญส่วนหนึ่งของพระไตรปิฎกเลย
ใช่ค่ะ ตัวมหาวรรคเนี่ยถ้าจะเปรียบเทียบนะคะ ก็คล้ายๆ กับเป็นคู่มือปฏิบัติงาน แล้วก็เอ่อบวกกับบันทึกประวัติศาสตร์ ยุคก่อตั้งขององค์กรสงฆ์ในพระพุทธศาสนาเลยก็ว่าได้ค่ะ
อืม
เนื้อหาหลักๆ ก็จะว่าด้วยเรื่องพุทธบัญญัติพิธีกรรม แล้วก็ความเป็นมาต่างๆ ที่นอกเหนือไปจากสิกขาบทหลักในปาติโมกข์อะค่ะ
น่าสนใจครับ เอกสารนี้เอ่อเขาแจกแจงเนื้อหาเป็น สิบ หมวดหรือ สิบ ขันธกะ วันนี้เราจะมาลองสกัดแก่นสำคัญ แล้วก็เรื่องราวเบื้องหลังที่น่าสนใจจากขันธกะเหล่านี้กันนะครับ
ค่ะ
เพื่อให้เห็นภาพรวมว่าคัมภีร์นี้บอกอะไรเราบ้าง เกี่ยวกับรากฐานของคณะสงฆ์เอาละครับ เรามาเริ่มกันเลยดีกว่า กับหมวดแรก มหาขันธกะ
มหาคันธกะนี่คือแบบว่าจุดเริ่มต้นจริง ๆ ค่ะ เล่าตั้งแต่การตรัสรู้ของพระพุทธเจ้า การแสดงธรรมครั้งแรก หรือปฐมเทศนานะคะ โปรดปัญจวัคคีย์จนเกิดพระอริยสงฆ์กลุ่มแรกในโลกขึ้นมา
ครับ แล้วไม่ใช่แค่การเกิดขึ้นของสงฆ์กลุ่มแรกนะครับ แต่ยังรวมถึงการขยายตัวด้วยใช่ไหมครับ มีการส่งพระอรหันต์หกสิบ รูปแรกออกไปเผยแผ่พระศาสนา
ใช่ค่ะ
ซึ่งอันนี้ก็เป็นการวางรากฐานการเติบโตของพุทธศาสนาในยุคแรกเริ่มเลยทีเดียว
และประเด็นสำคัญมาก ๆ ในมหาคันธกะที่ส่งผลมาถึงปัจจุบันเลยก็คือ การวางระเบียบเรื่องการอุปสมบทนะคะ
อ๋อ การบวชพระ
ใช่ค่ะ การบวชพระภิกษุไว้อย่างชัดเจน มีการกำหนดคุณสมบัติของผู้ที่จะบวช แล้วก็ที่สำคัญคือกำหนดบุคคลต้องห้ามในการบวชไว้หลายประเภทเลยค่ะ
การกำหนดข้อห้ามนี้เอ่อมันสะท้อนอะไรเป็นพิเศษไหมครับ เท่าที่ดูในเอกสารมีทั้งผู้ที่ทำความผิดร้ายแรง เช่น ฆ่าบิดามารดา ฆ่าพระอรหันต์ทำร้ายพระพุทธเจ้า หรือทำสังฆเภท
อืม ค่ะ
ซึ่งอันนี้พอเข้าใจได้ว่าเกี่ยวกับความประพฤติ
ใช่ค่ะ นอกเหนือเรื่องความประพฤติที่ไร้แรงแล้วนะคะ ก็ยังสะท้อนถึงความพยายามสร้างมาตรฐาน แล้วก็เอ่อความน่าเชื่อถือให้กับหมู่สงฆ์ด้วย เพราะว่าข้อห้ามยังรวมถึงบุคคลที่มีสถานะทางสังคม หรือสุขภาพที่ไม่เอื้ออำนวยด้วยค่ะ อย่างเช่น ผู้ที่ยังติดภาระทางโลก อย่างการรับราชการมีหนี้สิน
อ๋อ ครับครับ
หรือผู้ที่มีโรคติดต่อร้ายแรงที่อาจจะกระทบต่อส่วนรวม อย่างเช่นโรคเรื้อนวัณโรค รวมถึงข้อกำหนดเรื่องอายุขั้นต่ำคือ ยี่สิบ ปีบริบูรณ์ด้วยค่ะ
แสดงว่าไม่ใช่แค่เรื่องความพร้อมส่วนตัว แต่ยังคำนึงถึงภาพลักษณ์และความเรียบร้อยของส่วนรวมด้วย เป็นการสร้างองค์กรที่มั่นคงตั้งแต่ต้นเลยนะครับเนี่ย
ใช่ค่ะ
เอาละครับ เมื่อมีสมาชิกแล้วก็ต้องมีกิจกรรมร่วมกัน หมวดต่อไป อุโปสถคันธกะ ก็ว่าด้วยเรื่องนี้ใช่ไหมครับ
ถูกต้องค่ะ อุโบสถในทางพระวินัยนะคะ ไม่ได้หมายถึงแค่การรักษาศีลแปดของชาวบ้านอย่างเดียว
ครับ
แต่หมายถึงการประชุมของพระภิกษุทุกครึ่งเดือนค่ะ คือทุก สิบสี่ หรือ สิบห้า ค่ำเพื่อทบทวนสิกขาบท สอง ร้อยยี่สิบเจ็ด ข้อ หรือที่เรียกว่าสวดปาติโมกข์
ที่มาของธรรมเนียมนี้ก็น่าสนใจนะครับ ในเอกสารบอกว่ามาจากข้อเสนอแนะของพระเจ้าพิมพิสารที่เห็นนักบวชศาสนาอื่น มีวันประชุมกันเป็นปกติ
ใช่ค่ะ อันนี้เป็นตัวอย่างที่ดีเลยของการปรับตัวให้เข้ากับบริบทสังคมในยุคนั้น พระเจ้าพิมพิสารทรงเสนอว่าการมีวันประชุมเนี่ยจะช่วยให้มีการแสดงธรรมแล้วก็ทบทวนข้อปฏิบัติได้สม่ำเสมอ
อืม
พระพุทธเจ้าก็ทรงเห็นชอบด้วย จุดนี้น่าสนใจนะคะว่า พระองค์ทรงเปิดรับข้อเสนอแนะที่เป็นประโยชน์ต่อส่วนรวม
ครับ แล้วการทำอุโบสถก็มีข้อกำหนดตามจำนวนพระด้วยนะครับ ถ้าครบสี่รูปขึ้นไปเรียกว่าสังฆอุโบสถถึงจะสวดปาติโมกข์ได้
ถูกต้องค่ะ
ถ้ามีน้อยกว่านั้นก็เป็นคณะอุโบสถ หรือปุคละอุโบสถตามลำดับ
ใช่ค่ะ
ซึ่งการปรับให้ปฏิบัติได้จริงตามสถานการณ์ และยังมีการกำหนดสีมาหรือเขตแดนที่ชัดเจนสำหรับการทำสังฆกรรมนี้ด้วย
ค่ะ เมื่อมีการรวมตัวกันเป็นชุมชนแล้วก็ต้องมีระเบียบปฏิบัติสำหรับการอยู่ร่วมกันในระยะยาว โดยเฉพาะตามฤดูกาล ซึ่งก็นำเราไปสู่หมวดที่สามนะคะ วัสสุปนายิกาขันธกะ หรือเรื่องการเข้าพรรษา
ครับ
และหมวดที่สี่ ปวารณาขันธกะที่เกี่ยวเนื่องกันค่ะ
การเข้าพรรษาสามเดือนในฤดูฝน หลักๆก็เพื่อไม่ให้พระภิกษุไปเหยียบย่ำพืชผล หรือสัตว์เล็กๆในช่วงเพาะปลูกใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
แต่ดูเหมือนจะมีประโยชน์มากกว่านั้นนะครับ
แน่นอนค่ะ นอกจากการดูแลสิ่งแวดล้อมแล้วนะคะ ยังเป็นช่วงเวลาสำคัญที่พระภิกษุจะได้ศึกษาพระธรรมวินัย แล้วก็ปฏิบัติกรรมฐานอย่างเข้มข้น
อ๋อครับ
เพราะว่าไม่ต้องเดินทางจาริกไปไหน ก็เหมือนเป็นช่วงเข้าคอร์สปฏิบัติธรรมประจำปีเลยทีเดียวค่ะ
แต่ก็มีข้อยกเว้นให้เดินทางได้ชั่วคราวไม่เกินเจ็ดวัน เรียกว่าสัตตาหกรณียะ
ใช่ค่ะ สัตตาหกรณียะ
ด้วยเหตุจำเป็นเช่นไปดูแลพระที่ป่วย หรือว่ากิจของสงฆ์แสดงว่ามีความยืดหยุ่นไม่ใช่กฎเหล็กจนเกินไป
ค่ะ พอครบสามเดือนก็มาถึงพิธีสำคัญคือปวารณา ซึ่งอยู่ในหมวดที่สี่ ปวารณาขันธกะ คำนี้แปลว่าการเปิดโอกาสให้ว่ากล่าวตักเตือนนะคะ
อันนี้น่าสนใจมากเลยครับ การเปิดให้วิพากษ์วิจารณ์ตักเตือนกันได้ในเรื่องความประพฤติที่ได้เห็น ได้ยิน หรือสงสัยระหว่างอยู่ร่วมกันมาสามเดือน
ใช่ค่ะ
ฟังดูเหมือนเป็นการประเมินผลหรือการให้ feedback อย่างเป็นระบบเลยนะครับ
ใช่เลยค่ะ เป็นกลไกที่น่าทึ่งมากสำหรับการสร้างวัฒนธรรมการตรวจสอบแล้วก็พัฒนาตนเองในหมู่คณะนะคะ มีคำกล่าวที่เป็นแบบแผนชัดเจนประมาณว่า
ครับ
ผมขอปวารณาต่อท่าน หากท่านเห็นได้ยินหรือสงสัยอะไรในตัวผม ขอได้โปรดอนุเคราะห์ว่ากล่าวตักเตือน เพื่อผมจะได้แก้ไขต่อไป
โห
มันคือการส่งเสริมความโปร่งใส แล้วก็การยอมรับฟังความคิดเห็นอย่างสร้างสรรค์ ซึ่งเป็นหลักการที่ทันสมัยมากค่ะ
จริงครับ จากเรื่องการอยู่ร่วมกันและการปฏิบัติกิจวัตร ทีนี้มาดูเรื่องปัจจัยพื้นฐานในการดำรงชีวิตบ้าง ในเอกสารมีหมวดที่เกี่ยวกับเครื่องใช้และสุขภาพ คือจัมมักขันธกะ หมวดเครื่องหนัง
ค่ะจำมขันธกะ
และเภสัชขันธกะ หมวดเภสัช
ค่ะจำมขันธกะก็ว่าด้วยเรื่องหนัง มีการระบุว่าหนังประเภทไหนใช้ได้ ประเภทไหนห้ามใช้
ครับ
อย่างเช่น ห้ามหนังมนุษย์ หนังสัตว์ดุร้ายอย่างเสือ หรือสัตว์ที่เป็นพาหนะสำคัญอย่างช้างม้า ซึ่งอาจจะสะท้อนเรื่องสถานะหรือความเชื่อบางอย่างในยุคนั้นนะคะ
แล้วก็มีเรื่องรองเท้าที่เชื่อมโยงกับเรื่องเล่าของพระโสณโกลิวิสะ ที่เท้าแตกเพราะเดินเท้าเปล่า
อ๋อ ใช่ค่ะ
พระพุทธเจ้าจึงทรงอนุญาตให้ใส่รองเท้าได้ แต่ก็มีข้อจำกัดอีก เช่น อนุญาตแค่ชั้นเดียว ไม่ใช่แบบหรูหราหลายชั้น หรือสีสันฉูดฉาด
ตรงนี้เราเห็นรูปแบบที่น่าสนใจนะคะ คือเริ่มจากความสมถะมากๆ คือเดินเท้าเปล่า
ครับ
แล้วพอมีปัญหาหรือความจำเป็นเกิดขึ้นจริง ก็มีการปรับปรุงข้อกำหนดให้เหมาะสมกับการใช้งานและความเป็นอยู่ของพระภิกษุ แต่ก็ยังคงหลักความเรียบง่ายไม่ฟุ่มเฟือยค่ะ
เช่นเดียวกับในเภสัชขันธกะ หรือหมวดเรื่องยา ใช่ไหมครับ ที่ทรงอนุญาตยาและของบำรุงหลายอย่างเมื่อภิกษุป่วยไข้
ถูกต้องค่ะ มีทั้งปัญจเภสัชห้าอย่างที่เรารู้จักกันดี
ครับ เนยใส เนยข้น น้ำมัน น้ำผึ้ง น้ำอ้อย
ใช่ค่ะ ซึ่งเก็บไว้ชั้นได้ เจ็ด วัน เรียกว่าสัตตาหกาลิก แล้วก็พวกสมุนไพรต่างๆ จากรากไม้ เปลือกไม้ใบไม้ผลไม้ ที่ส่วนใหญ่เก็บไว้ได้ตลอดชีวิตเมื่อมีเหตุจำเป็น อันนี้เรียกว่ายาวะชีวิก
อ๋อ ครับ
นอกจากนี้ก็มีพวกน้ำปานะที่ฉันได้ในวันเดียวคือยามกาเล็กค่ะ
การแบ่งประเภทของชั้นได้ตามระยะเวลาแบบนี้ แสดงให้เห็นของความละเอียดในการพิจารณาข้ออนุญาตนะครับ คือให้ดูแลสุขภาพได้ แต่ก็ป้องกันการสะสมเกินความจำเป็น
ใช่ค่ะ ยังคงเน้นความมักน้อยอยู่
ประเด็นเรื่องปัจจัยสี่ยังต่อเนื่องไปในหมวดที่ เจ็ด กฐินคันธกะ และหมวดที่ แปด จีวรคันธกะ ซึ่งเกี่ยวกับเครื่องนุ่งห่มโดยตรง
ค่ะ
เรื่องกฐินนี้ก็มีที่มาที่น่าสนใจอีกแล้ว จากเรื่องภิกษุ สามสิบ รูป เดินทางมาเฝ้าพระพุทธเจ้าหลังออกพรรษา จีวรเปียกปอนจากการเดินทาง
อืม
พระองค์เห็นความลำบากจึงทรงอนุญาตเรื่องกฐิน
ใช่ค่ะ กฐินจึงเป็นทั้งชื่อผ้าแล้วก็ชื่อพิธีกรรมหลังออกพรรษานะคะ เพื่อเป็นขวัญกำลังใจแก่ภิกษุที่จำพรรษาครบถ้วน
ครับ และผู้ที่ได้รับผ้ากฐินและทำพิธีการกฐินแล้วเนี่ย จะได้อานิสงส์กฐิน
อานิสงส์กฐิน
ครับ คือข้อผ่อนปรนทางวินัยบางประการชั่วคราว เช่น การเดินทางโดยไม่ต้องบอกลา หรือการฉันอาหารรวมกลุ่มได้ง่ายขึ้น อะไรแบบนี้ครับ
อ๋อ เหมือนเป็นโบนัสประจำปี คล้ายๆแบบนั้นเลยค่ะ ช่วยให้การปฏิบัติตนสะดวกขึ้นในช่วงเวลาหนึ่ง
ส่วนจีวรคันธกะก็ว่าด้วยเรื่องผ้าครองหรือไตรจีวร สังคติ อุตรสงฆ์อันตรวาสก ที่เราคุ้นเคยกันดี
ค่ะ
จุดเปลี่ยนสำคัญคือการที่ทรงอนุญาตให้รับผ้าจากชาวบ้านถวายได้ ที่เรียกว่าคหปติจีวร หลังจากที่หมอชีวโกมารภัจถวายผ้าเนื้อดี
นี่ก็เป็นอีกตัวอย่างของการปรับเปลี่ยนนะคะ จากเดิมที่เน้นผ้าบังสุกุล คือผ้าเก็บจากที่ทิ้งหรือห่อศพ
ครับ
มาสู่การรับผ้าที่ชาวบ้านศรัทธาถวาย เพื่อความสะดวกและความเหมาะสมมากขึ้น แต่ก็ยังจำกัดจำนวนแค่ สาม ผืน เป็นการสร้างสมดุลระหว่างอุดมคติกับความเป็นจริงในการดำรงชีวิตค่ะ
เราเห็นภาพการวางรากฐาน การกำหนดกิจวัตร การปรับข้อกำหนดเรื่องปัจจัยสี่ ทีนี้มาถึงสองหมวดสุดท้าย ซึ่งดูเหมือนจะเน้นเรื่องการจัดการความขัดแย้งและรักษาความสามัคคีในหมู่สงฆ์นะครับ คือจำปยคันธกะหมวดที่ เก้า
ค่ะ
และโกสัมปีคันธกะหมวดที่ สิบ
ใช่ค่ะ จำเปยะคันธกะว่าด้วยเรื่องวิธีปฏิบัติต่างๆของสงฆ์หรือสังฆกรรมที่ใช้ในการจัดการอธิกรณ์
ที่เป็นขั้นตอนเลยนะครับ ตั้งแต่การลงโทษ เช่น อุเขปนิยกรรม คือการพักงานหรือขับออกจากหมู่ชั่วคราว
ค่ะ
การให้โอกาสแก้ไขตัวเช่น ปริวาสหรือมานัตไปจนถึงอัพภานกรรม คือการรับกลับเข้าหมู่เมื่อปรับปรุงตัวแล้ว
สิ่งนี้แสดงให้เห็นถึงความพยายามสร้างระบบยุติธรรมภายในองค์กรสงฆ์ที่ชัดเจนเลยนะคะ มีกระบวนการตรวจสอบ ลงโทษ แล้วก็ให้โอกาสแก้ไข ไม่ใช่การตัดสินตามอำเภอใจ
ครับ
แสดงถึงความพยายามในการสร้างความเป็นระเบียบและมาตรฐานทางวินัยอย่างจริงจังค่ะ
แล้วหมวดสุดท้ายโกสัมพีขันธกะ ก็ยิ่งเน้นย้ำเรื่องนี้เข้าไปอีก โดยยกกรณีศึกษาความขัดแย้งครั้งใหญ่ที่เมืองโกสัมพีขึ้นมาเป็นบทเรียนสำคัญเลยใช่ไหมครับ
ถูกต้องค่ะ หมวดนี้เน้นเรื่องสังฆเพศหรือความแตกแยกของสงฆ์ซึ่งถือเป็นความผิดร้ายแรงระดับอนันตริยกรรมเลยนะคะ
โหแรงมาก
ใช่ค่ะ มีการให้คำจำกัดความที่ชัดเจนว่าสังฆเพศจะเกิดขึ้นเมื่อภิกษุตั้งแต่ เก้า รูปขึ้นไปทำสังฆกรรมแยกกันโดยอ้างความเห็นต่างเรื่องธรรมหรือวินัย
ในเอกสารเล่าว่า พระพุทธเจ้าทรงพยายามไกล่เกลี่ยความขัดแย้งนี้ แต่เมื่อไม่สำเร็จถึงกับเสด็จหลีกไปอยู่ป่าเลย
ใช่ค่ะ
แสดงว่าทรงให้ความสำคัญกับความสามัคคีอย่างสูงสุดจริง ๆ
ใช่ค่ะ เรื่องราวที่โกสัมพีเป็นบทเรียนราคาแพงเลย ที่แสดงให้เห็นถึงผลเสียร้ายแรงของความแตกแยก แล้วก็ความสำคัญอย่างยิ่งยวดของความสามัคคี หรือสังฆสามัคคีในการดำรงอยู่ของหมู่คณะ คันธกะนี้จึงบันทึกทั้งเหตุการณ์และหลักธรรมที่ส่งเสริมความปรองดองไว้ค่ะ
พอสำรวจมาทั้งหมดแบบนี้แล้วทำให้เห็นภาพรวมของมหาวรรคที่น่าสนใจมากนะครับ มันไม่ใช่แค่รายการข้อห้ามหรือข้อปฏิบัติ แต่เป็นเหมือนพิมพ์เขียวแล้วก็บันทึกการก่อร่างสร้างตัวขององค์กรสงฆ์ที่มีการปรับตัว พัฒนาแล้วก็วางระบบต่างๆ อย่างเป็นขั้นเป็นตอนเลย
จริง ๆ ค่ะ เราจะเห็นวิวัฒนาการของกฎระเบียบต่างๆ ที่ไม่ได้เกิดขึ้นมาลอยๆ แต่ว่าตอบสนองตัวเหตุการณ์จริง และความจำเป็นในการอยู่ร่วมกันของคนหมู่มาก
ครับ
มีทั้งหลักการที่เข้มงวดเพื่อรักษามาตรฐาน แล้วก็การผ่อนปรนอย่างมีเหตุผลเพื่อความเหมาะสมตามสถานการณ์และบริบทค่ะ
สิ่งที่เอ่อโดดเด่นออกมาคือ การพยายามสร้างสมดุลอยู่ตลอดเวลาเลยนะครับ ทั้งสมดุลระหว่างอุดมคติกับความเป็นจริง สมดุลระหว่างความเข้มงวดกับการผ่อนปรน
ใช่ค่ะ
และสมดุลระหว่างสิทธิส่วนบุคคลกับประโยชน์ส่วนรวมของหมู่คณะ
ใช่ค่ะ แล้วก็ยังเห็นถึงการให้ความสำคัญอย่างยิ่งกับความสามัคคี แล้วก็การจัดการความขัดแย้งอย่างเป็นระบบ ซึ่งจำเป็นอย่างยิ่งสำหรับองค์กรใด ๆ ก็ตามที่จะดำรงอยู่ได้อย่างยั่งยืนนะคะ
นั่นสินะครับ หลักการเรื่องการวางกฎเกณฑ์ที่ชัดเจนแต่ยืดหยุ่นได้ การสร้างกลไกรับฟังความคิดเห็นและจัดการความขัดแย้งอย่างสันติ หรือการให้ความสำคัญกับความสามัคคีที่เราเห็นในมหาวรรคเมื่อ สองพัน กว่าปีก่อน ก็น่าคิดว่ามันยังคงเป็นบทเรียนที่นำมาปรับใช้กับการบริหารองค์กร หรือการสร้างสังคมที่สงบสุขในยุคปัจจุบันได้มากน้อยแค่ไหน
อืม น่าคิดต่อจริง ๆ ค่ะ
เป็นคำถามที่น่าสนใจ ฝากไว้ให้ลองนำไปครุ่นคิดกันต่อนะครับสำหรับการสนทนาเจาะลึกในวันนี้ก็คงพอสมควรแก่เวลา ขอบคุณสำหรับการติดตามครับ
ขอบคุณค่ะ